สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี สี่ อยู่กับอยู่กับข้าวหอมคนเดิมนะฮะ แค่ไปเปลี่ยน skin มานะฮะยูฮูเออ อี พี สามขอโทษด้วยนะครับที่มันเด้งเอง โอเค มาต่อ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยไปโอ้ยอะไรไม่แจ้งเตือนอีกวะเนี่ยอืมอย่าเพิ่งนะปิดไป จากว่าที่แล้วว่าจะไปลงถ้ำแต่ก็ไม่ได้ลงมันนานเกินนะทุกคนนะทุกคนนะทุกคนวันนี้ลงถ้ำเหมือนเดิม เดี๋ยวขอไปลงถ้ำแบบ
นี่ถ้าพี่
ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้ขุดคือยังยังขุดไม่เสร็จอะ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 อิอะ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 อินำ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 โอ้อะไรไปเล่นนอกรอบมานิดนึง ไม่ได้ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกเล่นนอกรอบทำเดิมเหรอถ้ามาคนหินเหรอว่าหินบ้านมันก็จะมีอยากให้เล่นไหมครับเอาชีวิตรอดอีเออเวอร์ชันอะไรก็บอกได้นะครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็ได้นะ แต่ หนึ่งจุดสิบเจ็ด ผมจะเล่นได้แค่คนเดียวเพราะคนอื่นเล่นไม่ได้มันกระตุกแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะ หนึ่งจุดสิบเจ็ด
หนูตอนนี้นะคะหนูก็หนูรีบกลับแล้วใช่ไหมพี่อาม
ขี้เกียจ อืม อืม
หนูก็ไม่ได้อัดคลิปเรา
แต่ไม่มีช่อง
ว่าหนูก็สมมติหนูไม่ได้อัดคลิปกับพี่อามแล้ว
ทำไมเออใช่เดี๋ยวน้องข้าวหอมก็จะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวน้องเขาจะกลับบ้านของเขาไม่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไง
เชื่อไหม
ขุดเหล็กขุดนะฮะฮะขุดอ่าขุดฮะ
หนูชื่อแล้ว หนูชื่อแล้ว
เอาตกโอ้ปึ๊บปึ๊บระวังพวก monster นะโอเค
จะไปนอนก่อน
โอเคโอเค
อันนี้หนูก็ต้องนอนนะเนี่ย
อืม
ตอนหนูก็ต้องนอนนะเนี่ย
ตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบมายังไม่เคยตายเลย
พี่อามหนูนอนแล้ว
เสียงดังทำไมล่ะโอ้อร่อย
หนูกลุ่มมอนเตอร์มาบุก
แต่บ้านเรานี่ก็สว่างนะเนี่ยเปิดประตูค้างไว้หลายนอน
ก็มัน
ใครอยากได้ไมค์ครับเวอร์ชันอะไรก็บอกได้นะคะเดี๋ยวผมจะมีคลิปแจกแต่ผมจะไม่เล่นนะผมจะเล่นมาผมจะทำซีรีส์นี้ต่อจนกว่าเครื่องนี้จะพังนะครับผมโทรศัพท์
เฮ้ยมามามา
อะไรจนกว่ามันจะพังไงถึงพี่จะเลิก
เลิกเลย
เอ้า ก็ก็ซีรีส์นี้ก็จะจบไงถ้าพี่เลิก ซีรีส์นี้ก็จะจบแล้วเราก็จะได้ทำซีรีส์ใหม่เนี่ยอ้าว
เนี่ยโอ๊ย
ไปทำอะไรอ่ะ เดี๋ยว
ตัด
เดี๋ยวพี่เอาขุดเอาคา pickaxe เยอะๆก่อน โอเคไหม
โอเคพี่เขาให้หน่อยได้ไหม
เด้งออกขออภัยพูดคำเดียวใช่เด้งออกขออภัยด้วยนะครับผมไปพี่ไป
พี่หนูขอเพลงให้ ไม่หาขอเพลงขอเพลงให้หน่อย
มาดิมาดิ อืมเอาไป ไปขุดไปหาถ้ำกันดีกว่า
แต่ตอนนี้หนูก็ยัง จะขุด ฐานพวกนี้นะ
เด้งออกขออภัยเออใช่พูดไปก่อนเด้งเด้งออกขออภัยมันชอบเด้งอ่ะไม่รู้เป็นไรอยากให้พื้นที่เต็มเลยเดี๋ยวจะทดสอบเครื่องใหม่หรืออืม
ตอนนี้หนูก็ลองขุดนี้อยู่
ถ้าถ้าได้โน้ตบุ๊กนะ ถ้าผมได้โน้ตบุ๊กเดี๋ยวผมจะอัดเออ เอ้ยเดี๋ยวผมจะอัดเออในคอมเลยนะครับผม อ๋อโอเค ไม่มีอะไรเยอะเจ็บคอ ไม่เจอไม่ได้พอดีเจ็บคอนะ
โอเคค่ะคนเราได้อะไรนะ วันนี้มันได้ห้าอันแล้วตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวกด
พี่อาร์มเนี่ยเขาก็เรา
คุยกับใคร
คนเดียวคนเดียวผม
เออไม่มีช่องยังมันยังมาแบบทำเหมือนหนูมีช่องอ่ะก็เป็นไง
หนูมีช่องอยู่แล้ว